แม่เด็กมันใช้ไม่เป็น ส่งให้เด็กไปมันจะกินได้ไง
มันนึกว่าผม
ขนมหรือเปล่าน่ะนี่ขนมปังเหรอเด็กอ่ะ โอ้ยซื้อลอตเตอรี่มาเลยเหรอ
มืออยู่ฝั่งนู้นถ่ายมันย้อนแสงเว้ย
หมดแล้วนะเอาไปใส่ละ
ถ่าย
เด็กๆนะครับที่อยู่ บนตึกก็ดีหรือบนแฟลตอะไรฮะ วิ่งลงมารับข้าวเหนียวไก่อะไรนะไก่ทอดครับแต่เฉพาะเด็กๆนะฮะ แล้วผู้ใหญ่ตอนเย็นครับ ลูกหลานใครที่อยู่บนตึกนะฮะ ขอความกรุณาครับลงมารับข้าวเหนียว ไก่ทอดนะจากชลบุรีนะครับ เขามาแจก คือคือขอความกรุณาไวนิดนะฮะเขาทำการกลับครับ
ต้องออกออกจากนี่ก่อนมืด
พี่เขาบอกว่าออกจากนี้ก่อนมืดนะ
โอ้รถเก๋งมาเรียบ นี่ทั้งตัว
เป็นได้ก็ดี
อ่ายังมีอีกไหมนะครับเรามีลงมาเลยครับลูกหลานอุ้มมาอะไรก็ได้ที่เดินไม่ได้อุ้มอะไรครับ
อันนะครับพวกเรานะครับชาวแฟลตนะครับเคหะนครหลวงนะครับรู้สึกรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ อ่าศูนย์วิทยุ ช่องศูนย์ห้านะครับชลบุรีนะครับ อ่าพร้อมด้วยกับ ไตรคุณธรรมนะครับที่ร่วมกันมา
หมดแรง หมดแล้ว